จากสถานการณ์ในปัจจุบัน ประเทศไทยยังคงมีการแพร่ระบาด อัตราการติดเชื้อ และการเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนหลาย ๆ พื้นที่ต้องหยุดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติหรือออนไซต์ และปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ หรือรูปแบบอื่น ๆ ที่เหมาะสม ทั้งนี้การที่โรงเรียนในประเทศไทยจะสามารถเปิดภาคเรียนที่ สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นั้น จะต้องดำเนินการเตรียมความพร้อม และแผนเผชิญเหตุ ให้อยู่ภายใต้มาตรการที่ปลอดภัยสูงสุดของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอุ่มเหม้าประชาสรรค์เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สีเหลือง กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมในการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามข้อปฏิบัติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครพนม ได้ดำเนินการประชุมหารือร่วมกันของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีมติความเห็นชอบร่วมกัน ในการจัดพื้นที่การเรียนการสอน การเตรียมความพร้อมเพื่อรับรองการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยปฏิบัติตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องแนวทางการปฏิบัติงานของบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในการปฏิบัติ เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา Sandbox Safety Zone in School ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาผ่านการประเมินความพร้อมเปิดภาคเรียน ผ่านไทย Stop Service Plus และรายงานตามประเมินผลของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ สอง นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา มีการทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน และจัดห้องเรียนขนาดปกติไม่เกิน ยี่สิบห้า คน โดยจัดรูปแบบการเรียนการสอน ดังนี้ หนึ่ง ใช้รูปแบบการสอนสลับวันมาเรียน On-site และ On Demand สอง ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้ม ดังนี้ หนึ่ง จัดสภาพแวดล้อมให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย สอง มีจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนสวมหน้ากากอนามัย สาม จัดให้มีอ่างล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ตามมาตรการ สี่ จัดโต๊ะนักเรียนห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร และให้มีผู้เรียนในห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เพื่อลดความแออัด ห้า นักเรียนมีห้องประจำ เพื่อลดการสัมผัสร่วมกับบุคคลอื่น หลังจากทำการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อย จะต้องมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในห้องเรียน และอุปกรณ์ทางการเรียนการสอนทุกวันหลังเลิกเรียน หก กำหนดทางขึ้นลง ทางเดินอาคารทางเดียว และเว้นระยะห่างระหว่างทางเดิน สาม จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและหลักโภชนาการ ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันดังนี้ ด้านผู้ประกอบการร้านค้า โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการ หนึ่ง กำหนดให้พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการจะต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีน สอง เข็ม หรือผลตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ด วัน สอง มีการจัดการสุขาภิบาล โรงอาหารร้านค้าให้ถูกสุขลักษณะ สาม พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการแต่งกายสุภาพสะอาดถูกสุขลักษณะของผู้จำหน่ายอาหาร โดยสวมใส่หน้ากากอนามัย ผ้ากันเปื้อน และสวมถุงมือในขณะให้บริการ สี่ ภาชนะใส่อาหารสะอาดถูกสุขลักษณะ ห้า อาหารปรุงสุกสะอาดปราศจากสารปนเปื้อน หก มีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องปรุงที่ใช้ตามสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ด้านนักเรียน หนึ่ง ให้นักเรียนล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร สอง นักเรียนเข้าแถวซื้ออาหารอย่างเป็นระเบียบและเว้นระยะห่าง สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน หนึ่ง ด้านการระบายอากาศภายในอาคาร เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศก่อนและหลังใช้งานอย่างน้อย สิบห้า นาที ในส่วนห้องที่มีเครื่องปรับอากาศให้ทำการเปิดประตูหน้าต่างในช่วงพักเที่ยงหรือช่วงที่ไม่มีการเรียนการสอน สอง ด้านการทำความสะอาด ทำความสะอาดวัสดุสิ่งของด้วยผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาดและล้างมือด้วยสบู่และน้ำ การฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวหนังทั่วไปอุปกรณ์สัมผัสร่วม ห้องน้ำ ห้องส้วม ลูกบิดประตูด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกห้องเรียนทำความสะอาดพื้นผิวโต๊ะ เก้าอี้ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันทุก สอง ชั่วโมง สาม ด้านคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค มีการตรวจดูคุณลักษณะทางกายภาพ สี กลิ่น และไม่มีสิ่งเจือปน ดูแลความสะอาดจุดน้ำดื่มบริการ และภาชนะบรรจุน้ำดื่มทุกวัน สี่ การจัดการขยะ มีถังขยะแบบฝาปิด สำหรับรับรองสิ่งที่ไม่ใช้แล้ว ประจำห้องเรียน อาคารเรียน หรือบริเวณโรงเรียนตามความเหมาะสม และมีการคัดแยกขยะ ลดปริมาณขยะตามหลัก สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle ห้า จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน หรือรูปแบบการจัดพื้นที่ School Isolation และเผชิญเหตุสำหรับรองรับการดูแลเบื้องต้นในกรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรในสถานศึกษา มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก โดยมีการซักซ้อมอย่างเป็นระบบดังนี้ รูปแบบการจัดพื้นที่ School Isolation หนึ่ง ห้องประชุมสีปาคา ใช้สำหรับเป็นพื้นที่คัดกรอง สอง อาคารประกอบใช้เป็นพื้นที่จุดแยกผู้พบเชื้อ ผู้สัมผัสเสี่ยง สาม ห้องประชุมใช้เป็นพื้นที่พักให้มีลักษณะใช้งานคล้ายโรงพยาบาลสนาม การแบ่งโซนสำหรับคัดกรองเด็กนักเรียน และบุคลากรออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มสีแดง เป็นกลุ่มติดเชื้อ กลุ่มที่ สอง กลุ่มสีเหลือง เป็นกลุ่มที่มีอาการเล็กน้อย หรือต้องเฝ้าระวัง กลุ่มที่ สาม กลุ่มสีเขียว เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ ไม่มีอาการ หรือกลุ่มที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มสัมผัสโดยตรงกับผู้ติดเชื้อ แผนเผชิญเหตุ มาตรการป้องกันตามระดับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษา โรงเรียนอุ่มเหม้าประชาสรรค์อยู่ในระดับสีเขียวตามแผนเผชิญเหตุไม่มีการพบเชื้อระบาดในชุมชน สถานศึกษาไม่พบผู้ป่วยยืนยัน โดยคณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนอุ่มเหม้าประชาสรรค์ทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที ประเมินและปฏิบัติตามระบบไทยเซฟไทยเป็นประจำ เฝ้าระวังคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ หก ควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านนักเรียนกับโรงเรียนอย่างเข้มข้น กรณีที่เข้าออกจากสถานศึกษา หลีกเลี่ยงการสัมผัสในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ตลอดเส้นทางการเดินทาง และเน้นย้ำมาตรการสำคัญต่างๆ ที่ต้องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย และจัดเป็นพื้นที่หรือบริเวณให้เป็นจุดคัดกรอง จุดรับส่งสิ่งของ จุดรับส่งอาหาร หรือจุดเสี่ยงอื่น เป็นการจำแนกนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อที่เข้ามาโรงเรียน โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มเดินทาง โดยการเดินเท้า จักรยานยนต์ และจักรยาน สอง รถรับส่งนักเรียน สาม ผู้ปกครองมาส่ง รถส่งพัสดุ และรถส่งอาหาร สี่ ผู้มาติดต่อราชการ สำหรับผู้ประกอบการรับส่งนักเรียน มีการกำหนดการมาตรการดังนี้ หนึ่ง จะต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสจากกระทรวงสาธารณสุข หรือมีผลตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ด วัน สอง ปฏิบัติตามมาตรการการให้บริการของผู้ประกอบการอย่างเคร่งครัด สาม มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่นั่งโดยสารก่อนและหลังการใช้บริการ สี่ มีจุดบริการล้างเจลแอลกอฮอล์ ห้า กำหนดจุดที่นั่งระยะห่างที่เหมาะสม หก ควบคุมให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยขณะโดยสารอย่างเคร่งครัด เจ็ด จัดให้มีสคูลพาสสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา โดยการบันทึกข้อมูลผ่านระบบไทยเซฟไทย ไทยประเมินเซฟไทย ครัวเรือนปลอดภัย ที่ทำงานไร้โควิด เพื่อคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน หรือก่อนเข้าบ้าน เพื่อประเมินความเสี่ยงการแพร่เชื้อ นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ ทุกคนต้องตรวจคัดกรอง เอ ที เค หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ และทุกคนต้องตรวจคัดกรอง เอ ที เค ในสัปดาห์แรกของการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน รับวัคซีนแล้วจำนวน สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าห้า ของบุคลากรทั้งหมด นักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบเอ็ด คน รับวัคซีนแล้วจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสาม ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนอุ่มเหม้าประชาสรรค์ โดยการร่วมมือของทุกภาคส่วนในการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขสู่การปฏิบัติในการเฝ้าระวัง การป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้ากำหนดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้ พัฒนาความรู้ได้ตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพของตนเอง สนับสนุนให้มีการฝึกและปฏิบัติในสภาพจริงของการทำงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และเติบโตเป็นเยาวชนที่ดี สร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติสืบไป